สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่จ้า นี่มากินข้าวน้องขอกินข้าวกับอันทอดหมูสามสั้นแหมกำลังเฮ็ดแล้ววังหันใจเฮ็ดสุกใหม่ๆนี่หิมะหิมะแล้วก็กับอัน ขนมเส้นจ้าแล้วก็ตำบักแตง3หน่วยใส่พริก2หน่วยแหมจ้าใส่บักแตง3หน่วยบ่เผ็ดดอกจ้า นี่ก็ผักซี่แล้วก็ ผักอันนี้แหละจ้านี่มันยอดกระทกลวกๆจ้า กับอัน นมกับโอวัลตินแล้วก็ กับอหย่างนั้นกล้วยปั้นไหมจ้ากล้วยปั้น กล้วยปั้นใส่นมใส่โอวัลตินโอ้ไม่ใส่โอวัลตินใส่อันโอ้ยโซสิบอกผิดผิดถึกถึก ใส่อัน ไอศติมไหมจ้ามาแล้วจ้าเป็นแต่ มากินข้าวน้ำยายชมพู่คนงามนะจ้านะมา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  มายายชมพู่สบายดีแล้วจ้า ยายชมพู่คนเก่ากลับมาแล้วหิมะหิมะกินข้าวน้ำกันเอ้าก็เรื่องมาสอน โอ้ก็เรื่องมาสอนตอนนี้ เฮ็ดจังไดบัดนี้เขาสินี่อะไร ตำบักแตงบ่คือตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะมันต้องใส่ซ้อนเนาะสดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวข่อยเอาซ้อนกับข้าวก่อน พวกเจ้าลบข่อยนะจ้ะ ก็สิเอาซ้อนโอ้ยบอกลบกับบ่ลบพวกเจ้าก็บอกยากแท้ ลบข่อยแน่เห็นว่านี่ก็ได้ มาแล้วมาแล้ว ว่าได้ซ้อนมาแล้ว มันจังสิตักกินได้เห็นบ่ล่ะเพราะว่าตำบักแตงบ่คือบักหุ่ง เดี๋ยวขอกินนี่ก่อนอันนี้มันเป็นน้ำปั่นนะจ๊ะเห็นบ่ มันเป็นใส่นมใส่อันโอวัลตินโอ้ใส่โอวัลตินอีกแล้วใส่ไอศติมไหมจ๊ะใส่ไอติมแล้วก็ใส่กล้วยปั่นนะโชคดีสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจที่มีให้สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ ที่หักแพงกัน นะกินข้าวมั้งก่อยเขาไม่ได้กินข้าวพวกเจ้าเบื้องหลายมือแล้วเนาะจ๊ะเนาะ กินข้าวบ่ค่อยแซ่บไหมจ๊ะกินข้าวบ่ลงมันมื้อนี้เขาสิกินคักๆกินมันลืมโลกไปได้นะจ๊ะเนาะ อันใดบ่ดีก็ลืมไปเนาะจ๊ะเนาะ พูดนะทั้งอันทั้งข้าวทั้งขนมเส้นทั้งนี่โอ้ยกินมันไปโลดพี่น้องเอ้ย ตอนนั้นกินข้าวบ่ค่อยได้มันบ่มีแห้งพี่น้องมันเป็นสวอยมันเป็นอ่อนเปียกเพลียแรงพ่อใหญ่ก็บอกว่ากินข้าวในเท้ากินข้าวในเท้าพ่อใหญ่กับอีหลาก็หากับข้าวมาให้กิน กินบ่แซ่บพี่น้องบัดนี้เขาสิกินให้มันคักๆเบิ่งก่อน คุยเขาบักใหญ่ๆก่อน แซ่บแฮง หมูจำสั่นหน่อง กากหมูมันแซ่บเอิ้นกากอันนั้นกระเทียมไหมจ้ะกากกระเทียมไหม กระดูกหมูตัวเนี้ย เป็นหน่อย แซ่บ มันเป็นติดมันไหมจ้ะ หมูสามชั้นมันติดมันมันละแซ่บนะจ๊ะเนาะ กินไปเลยจ้ะ ลืมเอาถ้วยมา เอาถ้วยใส่กลางใส่หยังไงจ้ะเอาใส่กลางซั่น ว่าผิดๆถูกๆ แซ่บนะ แซ่บ น้อยหน่อย นอนซมหน่อยก็สิเครียดเนาะเพราะอย่างว่ามันเข้ากระดูกบ่ได้ไหมจ๊ะ เอากระดูกให้มัน เงียนบ่ได้มันใหญ่โพด ขนมเส้น แลบลิ้นยาวๆ ตุ้ยเขาแบบนี้เนาะ ยอดเลย มันกินทั้งข้างน้ำไหนก็ได้เนาะ ข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยง แซ่บคักแซ่บคัก กินไปได้แล้วข่าวพี่น้องสุขุสุคน เวลากินไหนกินข้าวกินไปเลย แล้วกินไม่ได้มันสิสวอย ฉันพ่อกับลูกมาละไปหัดขับรถ ไปหัดขับฮะ ว่าดาดิ เสียงดังมากพ่อหัวแม่เห็นวิดีโอวันนี้พ่อหัวแม่เห็นวิดีโอเงียบ <laughs> ตายกล้อง <laughs> มันสิป้องอย่างแมนบุบ่ปอนเก่งบุ <laughs> พี่ตัวแม่ก็ลูก
น้องอยากกินหมู
จะกินกันลูกมา นั่งมา ลุยเลยลูกเลยลุย
เดี๋ยวหนูต้องเปลี่ยนแน่จริง
มือน้องเปี้ยนโอ้ยตายละ
เอาอันที่แบบมีมัน
น้องหมอที่มีมันกะ
เอาอันที่มีกระดูกอ่อนนะ
ลูกอ่อนเกี่ยวได้กะ
ได้กะ
เอามากินตัวแม่กะลูก ที่ลากินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้วก็ไปหัดขับรถน้ำพอไง ไปก็มีบดีมากวนแม่ มีมาคุยแม่นะ
ต้องจะกิน
กินกันนั่งกับแม่เนี่ย
กินมาได้แล้วก็
ได้กับจะเป็นว่ะ เอานี่ออก ไปเต้นมาเต้นให้มาเต้นให้ <laughs> พี่ยังจะบอกแม่
ก่อน
บอกแกแม่
ตอนที่ใช้แบบนี้เลย
นะบอกมันยังอยากบอกแม่นะ เอาจานมาเนี่ยอันนี้มาจานน้อยเนี่ย
น้อยใครหน่อย
ก็น้อยบดายเนี่ยกันลูก
แต่มันมีน้อย น้อยน้อย
บ่ต้องอุ้มใหญ่มา
น้อยไหน เอาน้อยน้อยหรือน้อยปานกลาง
น้อยเป็นกลางอุ้ยน้อยอยู่นั่นมา บอกพ่อมาบอกแม่มาก่อนยัง
ก่อนเลยก่อน
นี่ใส่บดีแหละพ่อ แม่จัดการ มากินข้าวกันพี่น้องสุขุสุขคน นั่น ถ้าเล็กฮักบอกไปพาปอกไปบอกให้ปอกพาไปดำเลยบอก
วันที่เช้านี่กับไปเปลี่ยนแล้ว
ฮะ
หมอน่ะ ไปขยับเล็กไง
นี่ไปเติมเปลี่ยนมือกับล้างเอามีดก็
ไม่แต่แกให้มัน
มา หยิบมาลูก กระดูกมันตก
นี่ก็
เอามีดมาไปมาปาดไป มีดกับส้ม
แม่กำลังกินข้าวจ้ะ
กำลังกิน ไปยิบตาให้หมาหน่อยมันอย่าเบิ่ง สีหน้ามันเนี่ยจมมันแหง่งกระดูกบ่ได้ เขาบ่ได้เลย เขาไปแล้วมันจะจมใช่ไหม
มันไม่เคี้ยวหรอก
อือ มันเคี้ยวมันน่องกะ
น้องมีอยู่ อะไรก็ น้องได้เกมซิมละ
จ้ะ
เป็นน้องเข้าข้างนอกตะวัน
อ๋อ
ซื้อมันซื้อมา40ไป
จ้ะ เป็นขนาดเป็นฟิลิปปินส์เนาะ
ฟิลิปปินส์ทั้งสองคนเลย
อืมจ้ะ
พ่อบอกว่าถ้าพ่อกับแม่ไปเอาน้องกับป้าปืนมานอนบ้านได้
อืม เป็นมานอนบ้านเป็นเปลี่ยน
กำน้อยๆจ้ะ กำใหญ่ลำไปต้องไปเข้าได้ยังอ่ะ
เอาปากกว้างๆลูก
น่ามาได้อะ เอาเบอร์คือหนึ่ง
กินข้าวกันลูก
เขากับยัง จะเข้าคู่อะ
เรียกยังก็ได้ค่ะ น้องน้ำเส้นกันลูก
เพชร
เจ๊เพชรไม่ใช่พริกสองแก้นไปได้
เพชร มาเพชร อยู่ข้างนอก มาเพชร
มันจะเพชรนักอุปจบเตี้ย
ที่เพชรมันเพชรที่สองแกนมันได้
มันเพชรบ่นักเนี่ยไม่อุปจบเตี้ย
กับเพชรแบบนั้นกับว่ามันเพชรแบบนั้นกับจะว่าไม่ว่าปัจจัยเพชรอี ปัจจัยเพชรแปลว่าแบบเพชรเลย
จ้ะโอเคโอเค อุพิษ โทษขออภัย น้ำหนู
เข้าหน่อย
เขาน้องนัดเดี๋ยวอู้ง่ายๆโตเร็วๆเอาวันไหนเปลี่ยนจะมาเห็น
หมอหุ้มไปเทอมเพิ่งก่อน เขายังเหมือนอยากกันบ้านเลย
แล้วน้องยาเส้นยังกันบ้าน
ใกล้จะเสียหรอ
อีกหนัก ขนาดปิดเทอมยังให้คู่ให้กันบ้านมาไหมพี่น้อง
เยอะเยอะ
น้องใช้ว่าให้นักขนาดและให้หลายครับ ขึ้นม.6อ่ะ ยายน้องก็เป็นเมืองไทยเขากับม.6แล้วลูก
อือฮึ
ก็เป็นเมืองไทยแบบม.6นี่เขาเอิ้น Year 12 เนาะ ปีนี้ เปิดเทอมเดือนไหนก็ลูก
เดือนหน้าเนี่ยวันที่1
เปิดเทอมเดือนหน้าที่1นี่จ้ะ วันนี้วันที่แต่ถึงวันที่
18
7 18ล่ะ ล้ำ ล้ำล้ำล้ำ นี่เป็นกระดูกมันนี่เข้าได้อยู่
น้องเข้ามาได้
น้องเหมือนซีน่าเลยเนาะ ว่าแต่ซีน่าบ่มีเขี้ยวตัวเก่ากับเข้าบ่ได้
แต่น้องมีเขี้ยว แต่ว่านะ น้องกระเปืองกินขนมเนาะ ตีหนามันกับมาแวนมาหวานเฮาห้อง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 เปลี่ยนน้องป๊อบากล้ากิน
จ้ะ
น้องกะยิบฮื้อยิบฮื้อยิบฮื้อแล้วก็บอกว่าพอแล้วมันก็ย่างมาแฮมพอแล้วมันก็ย่างมาแฮม
จ้ะ
น้องอุ้มมันโจกลงน้ำว่ายหนีประวัติตัน
เนี่ยบาปเลยมันไม่ใช่ชอบเล่นน้ำนะ อุ้มมันจมลงน้ำน้องยังได้อุ้มหมาจมลงน้ำสระว่ายน้ำอีกจ้ะ
มันคุยน้องนี่
มันมักเล่นน้ำหมาน้อยค่อยขันอาบน้ำให้มันมักอยู่ว่าขันลงอันโยนลงสระว่ายน้ำมันมักเลยจ้ะมันย่าน มันตาย
ว่ายหนีประวัติตัน มันก็ไปจะเฮ็ดนะมันก็มาคุยกันก่อนนะ
บานาน่าเช็คแล้วก็
น้องชอบเป็นกล้วย
กล้วยกับลูกมันนี้ เสียงหวานหวาน ก็แม่กินกล้วยแม่เสียงหวานเสียงไพเราะเหมือนนกแก้วนกขุนทอง
ถ้ากินแล้วเสียงเหมือนแม่น้องกับบักกินเนาะ
<laughs> เสียง
แต่เด็กแซมพู
เสียงมีเสน่ห์นะลูกเสียงแบบน้องเคยเห็นอ่ะสายันสัญญาไหม เสียงมีเสน่ห์ สายันสัญญาเป็นจะน่าจะ เหมือนจะ
เสียงแหบแหบ
เสียงแหบสายันสัญญา เป็นกินกล้วยอ่ะ
บอเปิ่นเท้าแล้ว เขา ยกมา
ยกออกไม่มันเลย
หูเข้าหอด
กำลังนึ่งเสร็จตะกี้
เจ้าแม่กำลังนึ่งข้าวน้องกินข้าวหุง
ข้าวหุงกับล้ำหนึ่ง
นอนนอน ขนมกินข้าวหุง กับหมูทอด หมูทอดต้องกินกับข้าวเหนียวค่ะ
น้ำบอซอสกระดูก ซอสหวาน
น้องขี้เกียจ
แฟนคลับถามว่าน้องย่างอย่างเป็นพ่อง
น้องยังเป็นทุกอย่างแต่น้องแค่ขี้ข้าน
บอกแฟนคลับว่าย่างอย่างเป็นจ้ะ
เนี่ยอย่างกับข้าวเหรอ น้องเนี่ยไข่ทอด
ดัง
ไข่ทอด ไข่ดาว ไข่ต้ม มาม่า แล้วก็เนี่ยข้าวผัดเป็น
อย่าง
เนี่ย ผัดมาม่า เนี่ย ไก่ทอด เนี่ย เฟรนช์ฟราย แล้วเนี่ยพิซซ่า